ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะครับกวนอูถ้าตัวจริงไม่แตกหน้าไม่แดงไม่ใช่
ต่อสู้จะรีบทำอะไรต้องรีบทำนะครับเพราะเป็นช่วงที่กวนอูยังเครื่องเย็นระชัย
แม่เจอกับกวนอูนี้จ้วงได้รีบจ้วงเลยนะครับ น็อกได้รีบน็อกครับ ถ้าไปร้าน อ่าหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้วแผลมาหรือเปล่าแผลมาหรือเปล่าแตกไม่แตกแตกไม่แตกครับกวนอูแตกแล้วแตกแล้วโอ้โห จนได้ครับนวมเช็ดหน้าแล้วนวมเช็ดหน้าแล้วโมโหแล้ว แม่มันต้องแตกก่อนครับกวนอูเทพเจ้าหน้าแดงเทพเจ้าหน้าแดง
สัญลักษณ์ของเขาเลยครับ แหม ไม่แต่ก่อนนี้ต่อยไม่ออกครับกวนอูจิ้มลำตัวเข้าไปครับสารชัยครับรีบทำรีบจ้วงค้รับ
โอ อ้าวนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับ รีบกินรีบจ่ายนะครับรีบเช็คบิลครับเจอกวนอูพอแตกแล้วเอาแล้วครับมาแล้ว ซิบซิบแล้วหูยใบหน้าเบ้าตาซ้าย เลือดเข้าตาไหม
อ้าวยังไงครับสารชัยครับ กวนอูตอนนี้เริ่มจะจ่ายคืนเลยครับโอ้โหดึง อ่าแล้วครับตอนนี้รีบเดินจ้วงแล้วครับโอ้โหหนึ่งสองเข้าเต็มหน้าครับ โอ้โหฟันศอกอีกเละไม่เละ
แม่ยังเอาสีป้ายลูกกระตาครับฝั่งซ้ายแดงฉาดไปแล้วนะครับ อ่าครับค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาโดนกวนอูโดนโดนเอาฮุกซ้ายเข้า
โอ้ย
สารชัยอย่าออกอาการอย่าออกอาการนะคำเตือนอย่าออกอาการนะอย่าออกอาการนะ เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลายยกแรกเริ่มจะมานะครับกวนอู
อ่า บ้าแบบมีประโยชน์ครับบ้าแบบคนสู้คนบนสังเวียนเลือดนะครับ ไม่เคยเกะมะเลกเกเรด้านล่างครับเอามา
เอาเลื่อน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 
อ่าอย่าขาอ่อนอย่าขาอ่อนครับแม่ ออกมาจากมุมครับออกมาจากมุม
เอา
อย่าขาอ่อนครับ แม่แต่โดนนะครับไม่ลื่นแล้วโดนนะครับ
แบบศอกมาเรื่อยๆดึงศอกกลับ กวนอูตอนนี้ไม่สนใจนะครับขอให้ถึงตัวครับทั้งต่อยทั้งเข่า
ปีกองกับกระบี่ไร้เทียมทานโอ้โยกเยกครับโยกเยกครับสารชัยอย่าออกอาการแม่ดึงศอกกลับหมุนมั่วแล้วมั่วแล้ว
เอาเอาเอายังไงครับเจอ
อย่ามั่วครับตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆ
เอาเอายังไงครับแม่
กวนอูย้ำแล้ว ย้ำแล้ว ย้ำย้ำแล้วขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลง้ล่าง
โอ ไปเลยครับแม่ โดนเยอะๆแล้วขาแข็งครับเดินไม่ไหวไปไม่เป็นร่วงสิครับแบบนี้ โอ้ยดูครับระทบระทวยขึ้นมา
แม่ขาซ้ายเหมือนดามเฟือกเอาไว้แล้วครับตอนนี้
โอ้ย
แล้วมันจะเคลื่อนไหวได้หรือเปล่าครับโอ้โห ขาซ้ายครับเหมือนเอาไม้ดามขาไว้ครับ โอ้แล้วมันแม่เป็น
แม่ไม่ทราบว่าตะคริวหรือเปล่าครับ
บรรทัดเส้นต้นไปแล้วครับโอ้โห กวนอูกราบขอโทษเลยครับ